ภาพรวมครับวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็วันนี้ก็เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี Thailand Open นะฮะเพราะว่าคนมาชมเนี่ยแน่นมากแล้วก็ต้อง ใช้เก้าอี้เสริม ก็ถือว่าเป็นประวัติประวัติการของการจัดการแข่งขัน แล้วก็เกมสนุกมากนะครับ และโดยเฉพาะเนี่ยผู้ที่ชนะเลิศก็คือสไนเดอร์เนี่ยจากรัสเซียเนี่ยเขาสามารถปราบแชมป์เก่า Thailand Open ได้ทั้งสองท่าน นะครับแล้วก็ปราบอดีตมือสองโลกได้ แล้วเขาก็เบอร์ เก้าสิบ กว่านะครับถึงบอกว่าเนี่ยเวที Thailand Open ของเราเนี่ยเป็นเวทีที่จะสร้าง นักเทนนิสระดับโลกจริงๆนะครับมาไต่เต้าที่นี่แล้วก็ได้มีโอกาสหาประสบการณ์เจอคู่แข่งที่สำคัญ แล้วก็การแข่งขันวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกับเศรษฐกิจไทยมาก เพราะว่า ผู้ชนะเนี่ยรัสเซียใช่ไหมฮะคนที่ได้รองชนะเลิศก็คือจีนแชมป์เก่า วันนี้ทั้งทั้งจีนทั้งรัสเซียเนี่ย เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวนะครับจากรัสเซียมามาก จากจีนก็มาก ฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ได้มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ คนรัสเซียก็เชียร์คนของเขาคนจีนก็เชียร์คนเขาก็จะเห็นเมืองไทยนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ฉะนั้นก็ต้องถือว่าการจัดการแข่งขันปีนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง และก็ทาง ดับเบิลยู ที เอ เขาก็ชมประเทศไทยมากว่ามาตรฐานในการจัดของเราจัดได้ดีมากนะครับ แล้วก็ภาพที่มีผู้ชมแน่นสนามเนี่ยผมว่าจะสร้างกำลังใจให้กับนักเทนนิสไทย ก็เสียดายนะครับว่าเราให้ wild card นักเทนนิสไทยไปไปสองท่าน เจอคู่แข่งที่แข็งๆนะครับ ตั้งแต่รอบแรกก็ไม่เป็นไรครับ ก็โอกาสหน้าก็จะให้โอกาสนักเทนนิสไทยได้ได้ได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่ทำให้เกิดทัวร์นาเมนต์ดีๆ ที่สร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศไทย และก็สร้างความสุขเรื่องกีฬาให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ยังช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจต่างๆ ตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับตอนนี้จัดไปมีตอนแรกเซ็นสัญญากันไว้ห้าปี
ครับ
เราจัดไปสี่ครั้งเหลืออีกครั้งหนึ่งเขาจะให้เราจัด
ก็ตอนนี้กำลังกำลังกำลังคุยกันอยู่กำลังอยู่ระหว่างเจรจากันอยู่นะฮะ ครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอหมดหมดหมดการแข่งขันแล้วก็จะจะลงรายละเอียดกันนะครับ